ปลูกปัญญาให้เจริญเติบโตทุกวัน ปลูกความฝันให้งอกงามแสนไกล มาพวกเรามา เรามาช่วยกัน มาพวกเรามา เรามาช่วยกัน มาพวกเรามาแต่งเติมความฝัน ปลูกจิต คิดอาสา
จากการบรรพชาเป็นสามเณรในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 2 น้องๆทั้ง 9 คนต่างได้เรียนรู้พระธรรมคำสอนแล้วนำมาปรับใช้กับชีวิตจนเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น หลังจากลาสิกขาน้องๆทั้ง 9 ยังคงสนุกกับการเรียนรู้ธรรมะอย่างต่อเนื่อง และในครั้งนี้กับรายการปลุกจิต KIDs อาสาน้องๆจะได้ศึกษาหลักธรรมจากผู้รู้ผู้ศรัทธาในหลากหลายสาขาอาชีพแล้วไปปฏิบัติภารกิจจิตอาสาเพื่อให้เข้าใจถึงหลักธรรมอย่างถ่องแท้ ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมเปิดใจรับธรรมะไปพร้อมๆกับน้องๆทั้ง 9 ที่รับรองว่าทุกหัวใจจะเบิกบานและอิ่มเอมไปตลอดทั้งรายการเลยแหละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับแจ็คไรเดอร์ผู้มีใจใฝ่ธรรมะอีกครั้ง ในรายการปลุกจิต KIDs อาสา รายการที่อยากจะชวนคุณผู้ชมมาเรียนรู้เรื่องราวของธรรมะแบบง่ายๆใครได้ดูก็เข้าใจได้ครับวันนี้ครับบอกเลยว่าหลักธรรมและวิทยากรสอนธรรมของเราน่าสนใจมากๆท่านเป็นผู้รู้ท่านเป็นผู้ที่คลุกคลีอยู่ในเรื่องราวของหลักธรรมที่จะได้พูดถึงกันในวันนี้ครับแต่เป็นเรื่องอะไรนั้นอดใจรอสักครู่เพราะว่าตอนนี้ครับได้เวลาของน้องๆอีก2คนอดีตสามเณรปลูกปัญญาธรรมของเราครับเขาจะเป็นใครไปเจอกันเลยครับ และน้องๆที่จะมาเรียนรู้หลักธรรมกับเราในวันนี้ก็คือน้องข้าวปั้นหนุ่มน้อยช่างสงสัยและน้องพีหนุ่มน้อยที่ดูสุขุมนั่นเองแหละครับ
อย่าเลยสิครับ
แหมนึกว่าจะไม่ทักซะแล้ว
พี่แจ๊คสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับน้องข้าวปั้นและน้องพีทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ดูระหว่างก่อนทำศัลยกรรมกับหลังทำศัลยกรรมครับ
ดู
ตัวเองเหรอ
เปล่าครับพี่แจ๊คครับเนี่ยพี่แจ๊ค
เปล่าครับ
เฮ้ยเดี๋ยวใช่พี่เหรอเนี่ยทำไมสวยจังอะ
นั่นเนี่ยนะ
เนี่ยพี่แจ๊ค
ไม่ใช่คนนี้สิ คนที่อยู่ฝั่งนี้สิเนี่ยพี่สาวเขาเนี่ย
ฝั่งเนี่ยนะ
เฮ้ยคนนี้สิไม่ใช่คนนี้ เดี๋ยว
คนเดียวกัน
พี่พูดจริงพูดเล่นว่าคนเดียวกัน
จริงครับ
สองคนเนี่ยนะคือคนเดียวกัน
ใช่
เฮ้ยแล้วทำไมเขาถึงหน้าเขาเปลี่ยนอย่างเงี้ย
เขาทำศัลยกรรมครับ
ศัลยกรรมแตกต่างกันมากเลยนะแบบนี้เนี่ยพี่ว่าแบบนี้มันจะดีเหรอ
ก็แล้วแต่คนนะฮะ
แล้วพี่แจ๊คอยากทำไหมครับ
อยากทำอะไร
ศัลยกรรม
ศัลยกรรมครับ
<laughs> ต่อให้พี่ทำศัลยกรรมมาหล่อขนาดไหนพี่จะหน้าตาแนวแบบนิชคุณเนี่ย แต่คนเราน่ะมันมีสองด้านเสมอ
ใช่
มันมีด้านหนึ่งที่เป็นด้านหน้าของเราอาจจะเห็นเรื่องของความสวยความงามแต่เรามันจะมีอีกด้านหนึ่งที่อยู่ส่วนลึกๆของในหัวใจคนบางคนนะ สวยแต่หน้าแต่จิตใจแย่มาก
ใช่
คนบางคนนะหน้าอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่จิตใจอย่างกับนางฟ้าเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เราคุยเรื่องราวของคนที่อาจจะด้านหนึ่งดูดีอีกด้านหนึ่งดูไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันเข้ากับหลักธรรมข้อหนึ่ง
ทำอะไรเหรอครับ
เคยได้ยินไหมเรื่องของ อสุภะวันนี้พี่มีวิทยากรสอนธรรมผู้หนึ่งอยากให้เราทั้งสองคนไปหาเขาเขาผู้นี้ จะช่วยให้เรารู้จักคำว่าอสุภะได้ดียิ่งขึ้นไป วันนี้เรามีนัดกับวิทยากรสอนธรรมผู้นี้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ผู้อำนวยการสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์เธอเป็นอดีตบรรณาธิการนิตยสารธรรมสวัสดีด้วยความที่เธอได้ใช้ธรรมะกับหลักการวิทยาศาสตร์ในการดำเนินชีวิตวันนี้เธอจะมาสอนเรื่องอสุภะหลักธรรมที่แสดงให้เห็นว่าความไม่สวยไม่งามก็เป็นอีกด้านหนึ่งของชีวิตที่เราไม่ควรมองข้ามแล้ววันนี้น้องๆจะลองไปเรียนรู้หลักธรรมกันเองไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะน้องพ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ีสวัสดีค่ะน้องข้าวัปั้น
บ
เป็นไงบ้างลูกไปบวช
ก็รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีบวชนานเท่าไหร่ลูก
1 เดือนครับ
1 เดือนลูกล่ะข้าวปั้นล่ะ
เหมือนพี่ครับ
เหมือนพีเนาะงั้นป้าหมอถามก่อนรู้ไหมว่าป้าหมอเป็นหมอสาขาไหนลูก ฮะ
ผ่าตัดศพ
แล้วไม่สงสัยเลยผ่าตัดศพมันผ่าทำไมรู้ไหม อย่างแรกนะคะลูก เขาเรียกพยาธิแพทย์ ก็คือผ่าไปตัดตรวจชิ้นเนื้อสมมติเรามีก้อนนะลูก เราจะไม่รู้ว่าก้อนในนี้เป็นโรคอะไร นะคะเราก็เอาก้อนในนี้มาตัดแล้วก็ย้อมแล้วก็ส่องกล้องคือถ้าเป็นเซลล์ที่ผิดปกติหน้าตามจะเปลี่ยน มันก็เลยทำให้ป้าหมอ มีงานอีกด้านหนึ่งเขาเรียกผ่าศพค่ะ ผ่าศพก็หมายความว่าผ่าลงไปแล้วก็ดูซิว่า ปอดเราเป็นยังไงตับเราเป็นยังไงตาเปล่าเราเนี่ยดูไม่เห็นนะ มันจะต้องตัดชิ้นเนื้อมาตรวจ
ผ่าศพเนื่องจากยังไงครับ
มีสองประเภท ประเภทหนึ่งก็คือคุณหมอรักษาเท่าไหร่ ก็ไม่รอด เขาก็อยากให้เรา หาสาเหตุซิว่าเป็นเพราะอะไร อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกที่ถูกเขาฆ่าตาย หรือว่าป่วยตายก็ได้เอาถูกเขาฆ่าตาย ป้าหมอเจอ คนที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้นะไปซื้อโจ๊กให้พ่อ ปรากฏว่ามีใครก็ไม่รู้เดินมาข้างหลังสะกิดพอหันกลับมาก็โดนแทงเลยกลายเป็นว่าเขาจำผิดลูก เขาไม่ได้โกรธกันนะแต่เขาจำผิด มันก็เลยทำให้ป้าหมอเริ่มถามว่า ทำไมมันเกิด ทำไมมันตาย ตายแล้วไปไหนป้าหมอจึงเริ่มเข้าใจว่าอีตอนตายแล้วไปไหนอ่ะที่มารอเกิดอ่ะ คือสิ่งที่ หลานๆเรียกว่าผี ก็คือเหมือนเป็นวิญญาณ
แล้วงานของคุณหมอเกี่ยวข้องกับธรรมะยังไงเหรอครับ
คำถามนี้ มีคำตอบเยอะเลยลูก อย่างแรกเลยนะคะ มันทำให้ป้าหมอเห็นการเกิดอะลูก ว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญการตายก็ไม่บังเอิญลูก แล้วก็ไม่เป็นเหตุเป็นผลแบบวิทยาศาสตร์มันก็เลยทำให้เห็นว่าธรรมะอธิบายว่า ชีวิตเราเนี่ยไม่แน่นอนลูก อันที่สองที่เห็นธรรมะนะลูก ก็คือ เราเห็นตัวเราเนี่ย เวลาเราลืมมองเราจะไม่อยากให้ใครมาด่าเราใช่ไหมใครว่าก็ไม่ได้ โกรธอยากต่อยหน้ามันเลยถูกป่ะ ธรรมะจะสอนให้เห็นว่า เราอย่ายึดติด เพราะที่ยิ่งยึดติดเนี่ยเราก็จะ สร้างแต่สิ่งไม่ดีคืออารมณ์โกรธเอาอะไรขี้ขี้ทั้งหลายมาใช่ไหมขี้โกรธขี้อิจฉาขี้ทั้งหลายอันนี้ธรรมะสอนทำไมการผ่าศพสอนธรรมะเรื่องนี้ก็คือ เพราะธรรมะสอนเราว่าชีวิตเราอะเดี๋ยวก็ไม่รู้ตายอย่างเราจะไปสะสม สิ่งสกปรกไว้กับตัวทำไมเห็นไหมเห็นไหมนี่คือความตายสอนเรา แล้วก็ สุดท้ายเลยลูกงานป้าหมอนะคะก็คือชีวิตเขาอะค่ะที่ตายเราเป็นโรงเรียนที่ดีมากๆเลยลูก ป้าหมอเคยสมมุติว่าจู่ๆนึกขึ้นมานะว่า ถ้าป้าหมอนอนอยู่บนเตียงตรงเนี้ย ให้ผ่า ป้าหมอจะรู้สึกอะไรลองนึกสิ ลองนึกว่าตัวเราอะนอนตรงเนี้ย นึกให้ได้ว่าเป็นตัวเรานอนอยู่ตรงนี้นะก็แปลว่าเราตายอะ เราจะรู้สึกอะไรลูก
ไม่รู้สึกอะไรเลย
จริงเหรอ
หมายถึงว่า
พรุ่งนี้ถ้าเราลงมานอนตายอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกไงเราเสียดายอะไรไม่ได้ทำอะไรไหม เสียดายสิใช่ไหมเสียดายอะไรมั่งลูก
เสียดายว่า เออ มันเป็นความรู้สึกที่
ยังไม่ได้กอดแม่
ใช่
ถูกไหมถูกไหมถ้าพรุ่งนี้เราตาย เราจะรู้สึกเสียดายไหมเสียดายทุกคนเลยลูก อันเนี้ยเป็นธรรมะข้อใหญ่ลูก ความตายทำให้เรารู้สึกเสียดายก็ถ้าฉะนั้นกลับกัน เราก็ไม่รู้เราตายเมื่อไหร่เราอยากทำสิ่งดีๆจงทำซะลูก นี่คืองานป้าหมอสอนลูก เพราะเราไม่รู้เราจะตายเมื่อไหร่แล้วป้าหมอก็เลยทิ้งสิ่งรุงรังในชีวิตอะ ไอ้สิ่งที่โกรธคนอะไรเงี้ยไม่เอาเลย แล้วก็ทำดีให้มากที่สุดนั่นแหละงานที่สอนลูก
แล้วคนที่ตายเพราะว่าโดนฆ่านี่ถือว่าเป็นกรรมของเขาหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวคำถามนี้ดีลูก ใช่ค่ะ ป้าหมอก็เชื่อว่าเป็นกรรมของเขาเพราะว่า เขาทำอะไรมาบางอย่างแล้วเขาก็เลยต้องมาเจอแต่ว่าเชื่อว่าเป็นกรรมเขาแบบไม่ได้ไปตำหนินะ เข้าใจว่าเป็นเช่นนั้นเองแล้วเราก็ไม่หันมามองตัวเองเลยว่าเราเองเราก็ไม่รู้กรรมเรานะถูกไหมเราไม่รู้กรรมเราหรอกแม่ก็ไม่รู้ถูกไหมคะ ไม่มีใครรู้กรรมตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะโดนแบบเขาไหม5 ปีเราจะโดนแบบเขาไหม อันนี้คือ งานผ่าศพมันสอนว่า เรามีลมหายใจต้องทำความดีเยอะๆลูก งานที่ป้าหมอผ่าศพอะจ้ะ เด็กๆเคยได้ยินคำว่าปลงอสุภะไหมลูกปลงอสุภะหนึ่งคือเข้าใจชีวิตว่าคนเราเกิด แล้วก็เดี๋ยวก็ตายแบบไม่มีความแน่นอนนะแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เขาไม่อยากให้เรายึดติด เนี่ยโตขึ้นหล่อ นี่ก็โตขึ้นหล่อ แต่ว่า งานของป้าหมอเนี่ยพอกรีดลงไปนะลูก เอาออกมามันก็เป็นฟันเป็นเหงือก แต่พอเอาหน้าหุ้มมามันก็ดูดี อสุภะมันฟังแล้วแปลยากมากเลยลูกแต่เอาง่ายๆง่ายๆที่สุดนะคะก็คือ การเข้าใจว่าสังขารของเรานะคะ มันไม่เที่ยง เราต้องไม่ยึดติดอะไรบ้าง ปลงอสุภะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือพระนะคะวิธีปลงก็คือพระหรือว่าแม่ชี เขาจะไปดูว่าตัวเราอะใต้ผิวหนังคืออะไร พาลงไปหน้าท้องนะลูกเปิดลงไปก็จะเจอหัวใจ แปลได้ว่า เริ่มต้นพระพุทธเจ้าสอนให้เรามองแล้วเข้าไปข้างในตัวเราข้างในก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน เพื่อให้เราไม่หลงไง สมมติว่าข้าวปั้นเป็นเด็กรวยมากใช่ไหมคะ น้องพีเป็นเด็กไม่รวยเท่า ข้าวปั้นจะต้องไม่ดูถูก น้องพีเพราะว่า ตัวเราเรื่องร่ำรวยเป็นเรื่องนอกกายไม่แน่นอน อันที่สองก็คือ ถ้าน้องปั้นข้าวปั้นเป็นผู้หญิงผู้หญิงจะเป็นเยอะ โอ้ยเช้ามาส่องกระจกแต่งตัวทำให้สวยทั้งวันทั้งคืนเลยประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะ สิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงค่ะ เราก็เห็นน่ะ เห็นยายใช่ไหมเหี่ยวไหม เหี่ยวถูกไหมคะเราไม่เห็นยายก็ได้เห็นดอกไม้ก็ได้ลูก ดอกไม้อยู่ในแจกันได้สัก3 วัน แล้วมันก็เหี่ยวเพียงแต่ว่ามนุษย์เรามันเหี่ยวช้ากว่า ก็แปลได้ว่า เรามนุษย์เราอ่ะ อย่าได้หลง ความงาม หลงเสพสุขอะไรประมาณนี้มากนักนี่คืออย่างที่สอง นะคะแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยอันนี้ต้องคิดลึกๆหน่อยลูกไอ้ที่ปลงอสุภะเนี่ยก็คือ เมื่อเราเข้าใจ ชีวิตเราว่ามันไม่แน่ไม่นอนเราควรสร้างกรรมความดีเยอะๆเพราะ เราเข้าใจความไม่แน่นอนในชีวิตแต่ความแน่นอนในชีวิตก็คือทำความดีสะสม การผ่าศพเนี่ยลูก ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าสิ่งสวยงามในสิ่งที่ไม่สวยงามลูก นั่นก็คือศพอะมันไม่น่าดูลูกแต่เรื่องราวของศพอะ ให้ประโยชน์เรา บอกเราว่ากลับบ้านกอดแม่เยอะๆ กลับบ้านอย่าเถียงแม่ เกิดเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มานอนตายเราจะไม่มีโอกาสกอดไอ้อย่างเงี้ยคือสิ่งที่ มุมบวกที่ได้จากงานผ่าศพ ซึ่งเราจะไม่เข้าใจเลยถ้าเราไม่เข้าใจว่าร่างกายเราไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไหน น้องพีลองยกมาสักอันที่ของไม่สวย
ขยะ
ขยะ มันไม่สวยเพราะหนึ่งเหม็น ถูกไหมลูก แต่พอน้องพีมองไปสิคะ ขยะเป็นประโยชน์ไหม สามารถนำกลับมาใช้เป็นประโยชน์ได้อีกก็แปลว่ามีมุมบวกถูกไหมลูก สองก็คือ ขยะสร้างอาชีพได้ไหม ได้ใช่ไหมคะก็มีคนบางคนซึ่งไม่รู้จะทำอะไรเลยก็สามารถที่จะเอาขยะเนี่ยมาแบ่งแล้วก็แปลงให้มันเป็นมูลค่าได้ แปลได้ว่าเรามองว่าขยะไม่น่าดูเลยแต่พอมองอีกมุมนึง ขยะก็ทำให้เกิดประโยชน์สิ่งที่ไม่น่าดูก็สามารถทำให้เห็นประโยชน์ได้ค่ะลูก แล้วน้องข้าวปั้นล่ะ อะไรที่น้องข้าวปั้นว่ามองไม่น่าไม่สวยงามเลยลองยกมาสักหนึ่งอันที่ลูกอะไรก็ได้สิ่งที่น้องข้าวปั้นแมงมุมใช่ไหมคือเรามองว่ามันน่ากลัวใช่ไหมลูก
แมงมุม
แต่ว่าข้าวปั้นลองมองสิว่า แมงมุมเก่งกว่าแมลงตัวอื่นในการหากินแมงมุมมีความสามารถชักใยแล้วก็ให้อาหารมาติดมันเองในสิ่งที่น่ากลัว มีสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่า สัตว์แต่ละตัวก็มีประโยชน์มีความสามารถเห็นไหมใช่ไหมลูก
วันนี้ต้องขอบคุณป้าหมอมากๆนะครับที่
ค่ะ
ให้ความรู้ปั้นกับพีอะครับขอบคุณครับ
ค่ะลูกค่ะลูกค่ะ
จากที่ได้เรียนรู้หลักธรรมกับคุณหมอ สรุปได้ว่าเราควรที่จะมองความจริงทั้งสองด้านครับ ทั้งด้านที่สวยงามและไม่สวยงาม เพื่อให้เราสามารถปล่อยวาง และไม่ยึดติดกับรูปลักษณ์ภายนอกยังไงแหละครับ
มาพวกเรามา เรามาช่วยกัน มาพวกเรามา เรามาช่วยกัน มาพวกเรามาแต่งเติมความฝัน ปลูกจิต คิดอาสา ปลูกจิต คิดอาสา
แหมหน้าตาดูอมภูมิมาเลยทีเดียวเอาเป็นว่าพอพวกเราได้เรียนรู้เรื่องราวของความไม่สวยไม่งามมาแล้วพี่แจ็คอยากรู้จังเลยว่าทั้งสองคนรู้สึกยังไงเริ่มที่น้องข้าวปั้นก่อน
ก็ได้รู้ครับว่า เรามีสองด้านฮะด้านดีกับด้านไม่ดีครับยังไงเราก็เก็บด้านไม่ดีของเราไว้ไม่ได้
เหมือนกันเหมือนเรื่องราวของร่างกายเหมือนกันใช่ไหม วันหนึ่งก็จะต้อง ผุพังเน่าเหม็นย่อยสลายไปตามกาลเวลาไม่ว่าคุณจะสวยหล่อขนาดไหน อ้าวน้องพีล่ะครับ
อย่าไปยึดติดกับ ลักษณะภายนอก
อย่าไปยึดติดกับลักษณะภายนอกหรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกถูกต้องไหมฮะคนเราเนี่ยมักมีสองด้านเสมอเพื่อให้เราทั้งสองคนได้เข้าใจเรื่องราวของความไม่สวยไม่งามได้ง่ายขึ้นและนี่ก็คือภารกิจจิตอาสาครับ และภารกิจจิตอาสาในวันนี้ก็คือ ให้น้อง ข้าวปั้นและน้องพี ไปที่กองขยะครับ และให้น้องๆทั้งสองคน ช่วยกัน ทำของที่ไร้ค่าของที่คนไม่ต้องการหรือเราเรียกว่าขยะเนี่ยให้กลับมามีค่ากลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่ง อ้าว <laughs> งงครับงง ให้ไปที่กองขยะแบบนี้ก็งงกันใหญ่สิครับ <laughs> เราตามไปดูกันดีกว่าครับว่าน้องพีและน้องข้าวปั้นจะทำสิ่งที่ไร้ค่าให้มีค่าขึ้นมาได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
ปลูกจิต คิดอาสา ปลูกจิต คิดอาสา
ปลุกจิต KIDs อาสาวันนี้น้องข้าวปั้นและน้องพีได้มาเรียนรู้หลักธรรมจากคุณหมอพรทิพย์วันนี้เธอได้มาสอนเรื่องอสุภะครับหลักธรรมที่แสดงเห็นว่าความไม่สวยไม่งามก็เป็นอีกด้านหนึ่งของชีวิตที่เราไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่งและเพื่อให้น้องๆได้เข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้นน้องข้าวปั้นและน้องพีจะต้องไปปฏิบัติภารกิจจิตอาสาด้วยการทำให้ขยะและของไร้ค่าที่ไม่สวยงามกลายเป็นสิ่งที่สวยงามขึ้นมาให้ได้ น้องๆจะเอาขยะมาทำอะไรตามไปเอาใจช่วยน้องข้าวปั้นและน้องพีกันนะครับและที่นี่ก็คือกองขยะณบริเวณเขตดินแดงยังไงล่ะครับ
นี่แหละนะเราว่าคิดว่าเป็นกองขยะที่พี่แจ็คบอกอะ
ใช่ งั้นเรามาเลือกของกันเลย
เดี๋ยว รวมพลังก่อน
ลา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 
เย้
ลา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 
วันนี้น้องข้าวปั้นและน้องพีมาปฏิบัติภารกิจจิตอาสากันเพียงลำพังมาดูกันสิว่าน้องๆจะเลือกใช้อะไรและจะเอาขยะไร้ค่าเหล่านี้มาทำอะไรกันครับ
ปลูกความฝันให้งอกงามแสนไกล จากจุดเล็กๆที่เริ่มจากหัวใจ
อันสุดท้ายแล้วอ่ะพี่ทำไงดีอ่ะ
ให้ใหญ่ไปทั่วทั้งจักรวา
ก็ไปขอจากร้าน ค้าเขามาดิ
ล ปลุกจิตสำนึกคิดจะทำแต่สิ่งดีๆตามวิธีพระพุทธองค์ได้สอนไว้
จริงด้วย ไป
พี่ครับพอที่จะมีขวดพลาสติกให้เรานำมาประดิษฐ์ได้ไหมครับ
แต่คิดการใหญ่สร้างคุณธรรมความดีเพื่อสังคมั
ขอบคุณคร บ
มาพวกเรามาเรามาช่วยกัน
เย้
เรามาช่วยกัน มาพวกเรามาแต่งเติมความฝัน ปลู ลูกจิต คิดอาสา ปลูกจิต คิดอาสา
น้องๆได้ขวดพลาสติกกันมาเต็มถุงเลยครับและยังแวะมาซื้อของกันต่ออีกน้องพีและน้องข้าวปั้นจะมีไอเดียอะไรมาทำของที่ถูกทิ้งแล้วแบบนี้ให้กลายมาเป็นของสวยงามได้โอ้ยไปลุ้นกันต่อเลยดีกว่าครับ
ลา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 จิ๊บจิ๊บลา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  ปลูกปัญญาให้เจริญเติบโตทุกวัน ปลูกความฝันให้งอกงามแสนไกล จากจุดเล็กๆที่เริ่มจากหัวใจ ให้ยิ่งใหญ่ไป
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เจาะรูไว้ที่ขวดแล้วเราก็เอาเอ็นใส่เข้าไปครับ
อยากทำแต่สิ่งดีๆ ตามวิธีพระพุทธองค์ได้สอนไว้ สองมือเล็กๆแต่คิดการใหญ่สร้างคุณธรรมความดีเพื่อสังคม มาพวกเรามาเรามาช่วยกัน
สุดท้ายแล้วครับ
เรามาช่วยกัน มาพวกเรามาแต่งเติมความฝัน ปลูกจิต คิดอาสา ปลูกจิต คิดอาสา
น้องข้าวปั้นอาสานำของที่ช่วยกันประดิษฐ์กับน้องพีมาบริจาคให้ที่ศูนย์3วัยโครงการสานใยรักเพื่อครอบครัวเขตดินแดงแห่งนี้นี่เองแหละครับ
พี่ครับเสร็จแล้วครับ
ครับโอ้โหสวยจังเลย สวยมากขอบคุณนะคะ
สิ่งของไร้ค่าสกปรกที่ไม่มีใครต้องการแล้วน้องๆสามารถมองเห็นความสวยงามและนำมาประดิษฐ์ให้เกิดประโยชน์ได้อีกครั้งแหม่น้องพีและน้องข้าวปั้นของเราเนี่ย <laughs> เก่งจริงๆเลยครับ
ก็ เรารู้ครับว่าเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นยังไงเรารู้ได้ว่าอาชีพที่ปั้นกลัวตั้งแต่เด็กๆอะฮะจริงๆมันก็ยังมี ความที่มันแบบดีแฝงอยู่อะครับเราก็รู้ครับว่าอย่าไปยึดติดกับภายนอก สวยงามกับไม่สวยงามอะไรเงี้ยครับ หมอพรทิพย์ก็สอนว่ามองขยะให้เป็นประโยชน์ยังได้เลยอะไรเงี้ยครับก็ หมอบอกว่าให้ลองคิดในทางกลับอะฮะสมมติว่าหมอเจอแมงมุมก็บอกว่าแมงมุมก็หากินเก่งอะไรเงี้ยครับ
การมองสิ่งไม่สวยไม่งามให้เป็นสิ่งที่สวยงามครับ ก็แบบว่าสมมติขยะครับ ถ้าเรามองแบบมองปกติมันเหม็นมันไม่สะอาด แต่ถ้าเรามองข้ามมันไปมันก็ จะเป็นสามารถประดิษฐ์สิ่งของได้อีกครับ ไม่เหมือนกับคนเราครับมันตายไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็ได้แต่ทำบุญ
ค่ะก็อย่างแรกก็ต้องตอบว่าการสอนเรื่องธรรมะให้กับเด็กๆเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันเท่ากับปลูกฝังตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆค่ะ แล้วก็สิ่งที่ได้เห็นในกิจกรรมนี้ก็คือว่าการที่เด็กบวชนะคะและมีความสุข มีความสนใจอยากรู้ยิ่งเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แล้วก็ การสอนเด็กเนี่ยสิ่งที่ท้าทายมากก็คือทำเรื่องยากเนี่ยให้เป็นเรื่องง่าย แล้วก็ให้เข้าใจสิ่งที่มันจะเป็นปัญหาสำคัญของชีวิตอะค่ะก็คือการไม่ใส่ใจเรื่องการทำความดี ก็เลยทำให้เห็นว่าการได้พูดคุยเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ช่วยเด็กๆและทำให้เขารู้สึกว่าธรรมะไม่ใช่เรื่องลำบากสนุกค่ะคล้ายๆอย่างนั้นสำหรับเรื่องอสุภะเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้เลยว่าสังคมเราทุกวันนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของการยึดติดจะเอาชนะ นั่นก็เพราะว่าเรายึดติดตัวเราของของเรา อะไรก็ของเราอะไรประมาณนี้และคนอื่นก็เป็นเรื่องที่เรายอมเขาไม่ได้แต่ถ้าเราเข้าใจอสุภะเนี่ยเราจะรู้เลยว่า มนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมาเสียเวลาในเรื่องนี้มาก ร่างกายเราไม่ใช่ของเที่ยง แต่สิ่งที่เราควรจะทำก็คือทำความดีให้มากๆแล้วก็ ศึกษานะคะในเรื่องนี้เราจะไม่ยึดติดใครว่าอะไรเราเราไม่ถือว่าเราว่าตัวเราเราก็จะก้าวข้ามไปทำความดี การไม่ยึดติดก็จะทำให้เราไม่เสียเวลาวกวน สร้างกิเลสมากๆค่ะ
วันนี้น้องข้าวปั้นและน้องพีได้นำหลักธรรมที่คุณหมอพรทิพย์สอนไปปฏิบัติได้อย่างดีเลยทีเดียวครับภารกิจจิตอาสาของเราจึงสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกสิ่งในโลกล้วนมีสองด้านด้านที่คนมักมองเห็นก็คือความสวยงามแต่ทุกคนควรมองเห็นความไม่สวยงามด้วยนะครับเพราะในความไม่สวยงามเนี่ยถ้ามองอย่างลึกซึ้งแล้วก็จะเห็นถึงประโยชน์และความดีทุกคนจะปล่อยวางได้และจะไม่มีใครรู้จักกับคำว่าทุกข์อีกต่อไปถ้าทุกคนฝึกเพ่งอสุภะกันนั่นเองแหละครับ
มาพวกเรามาเรามาช่วยกัน มาพวกเรามาเรามาช่วยกัน มาพวกเรามาแต่งเติมความฝัน ปลูกจิต คิดอาสา ปลูกจิต คิดอาสา